มาใส่ปุ๋ยรอบสามนะฮะพี่ๆ ข้าวก็ถือว่ายังแดงๆอยู่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับผม วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยกับ แฟนพี่สาวนะฮะ นู่นจะอยู่ด้านโน้นไกลๆฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูฮะ นู่นฮะ อันนี้ใส่ปุ๋ยรอบสามนะพี่ๆ ฟ้าก็ครึ้มมากฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะตกไหม แต่ถ้าพูดถึงว่าตกก็ดีฮะพี่ๆ เพราะว่าน้ำในแปลงนาไม่มีเลยฮะ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปก็ ไม่ได้มีน้ำนะในแปลงนา ก็ น่าจะพึ่ง น้ำฝนนี่แหละฮะ ตกลงมาให้ปุ๋ยมันละลาย เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ คลองเล็กๆด้านโน้นนะฮะพี่ๆแต่ก่อนมันมีน้ำนะฮะ แต่ปีนี้ไม่มีน้ำเลยฮะ เปิดเข้านาก็ไม่ได้ฮะมันแห้งเลยฮะ ทีนี้พอจะหว่านปุ๋ยก็ไม่มีน้ำ เปิดเข้ามาแปลงนาก็เนี่ยฮะ ก็เลยต้องหว่านแบบแห้งๆแต่ถามว่าในแปลงนามีน้ำไหมก็มีฮะ มันมีแบบแฉะๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ทั่วทั้งแปลงนะฮะก็ต้องหวังน้ำฝนนี่แหละฮะ ตกลงมาแล้วทำให้ปุ๋ยมันละลาย นี่ฮะทุ่งนาที่กว้างๆเขียวขจีมองไปตรงไหนก็ มีแต่ข้าว ส่วนด้านโน้นก็เห็นเป็นภูเขานะฮะ ไกลๆโน่นฮะ อันนั้นเป็นภูเขาที่มันกั้นชายแดนนะพี่ๆมองไกลๆนะ ชายแดนไทยกัมพูชา นี่ ฟ้าก็มืดมาก ข้าวดีดก็มีนะฮะเนี่ยพี่ๆเดี๋ยวนี้ข้าวดีดเริ่มมีเยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นหญ้าตระกูลข้าวนะพี่ๆก็มีนะฮะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะเนี่ย มันเป็นหญ้านะพี่ๆ แต่เขาจัดอยู่ในตระกูลข้าวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อากาศอยู่ตามทุ่งนาก็สดชื่นนะพี่ๆ มองไปทางไหนก็สบายตาเห็นภาพโล่งๆกว้างๆมองได้ไกลแล้วก็รู้สึก สดชื่น เคยใช้ชีวิต อยู่แต่ในเมืองก่อนหน้านี้ก็ กลับมาอยู่บ้านแล้วมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ รู้สึก สบายหูสบายตาพี่ ก็ คลิปนี้ก็ อยากจะถ่ายบรรยากาศภาพ ตามท้องทุ่งนานะให้พี่ๆได้ดู ก็อาจจะมีครึ้มบ้างฮะฟ้า ตกไม่ตกก็ต้องรอลุ้นดู ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่ๆสวัสดีครับผม